สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูยาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูยาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยครอบครัวมีสุขกันนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมตัวตามคุณครูมาเลยค่ะ ค่ะในหน่วยนี้นะคะ คุณครูยาก็จะพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ หน้าที่ของบุคคลในครอบครัว การปฏิบัติตนและการอยู่ร่วมกันของคนในครอบครัว และเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของสิ่งที่มีความจำเป็นของคนในครอบครัวค่ะ ค่ะเรื่องที่1นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวค่ะ อย่างเช่น คุณปู่คุณย่าเนี่ยก็เป็นพ่อและแม่ของคุณพ่อ ส่วนคุณตาคุณยายก็เป็นพ่อและแม่ของคุณแม่ ส่วนคุณพ่อและคุณแม่ก็เป็นพ่อและแม่ของเรา เด็กๆเข้าใจไหมคะ ไม่งงนะคะ ค่ะต่อไปเรื่องที่2นะคะ เป็นเรื่องหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวค่ะ อาจจะเริ่มจากที่คุณพ่อก่อนเลย คุณพ่อนะคะก็มีหน้าที่หาเงินหารายได้เข้ามาในครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังมีหน้าที่ดูแลคอยซ่อมแซมส่วนต่างๆของบ้านที่มีการชำรุด หรือว่าคอยดูแลปกป้องสมาชิกในครอบครัวนะคะ ส่วนคุณแม่นะคะ คุณแม่สมัยนี้ก็มีหน้าที่หาเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน แล้วก็ยังมีหน้าที่ดูแล ทำความสะอาดบ้านเป็นแม่บ้าน ส่วนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ก็มีหน้าที่ดูแลแล้วก็เลี้ยงดูบุตรหลานที่อยู่ในบ้านนะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะ ก็มีหน้าที่เช่นกันนะคะ เด็กๆก็มีหน้าที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ จะได้มีหน้าที่และมีอาชีพที่ดีนะคะ ค่ะเรื่องที่3นะคะ เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซน แล้วก็เชื่อฟังเคารพผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนะคะ เด็กๆคนไหนทำได้บ้างเอ่ย คุณครูยาคิดว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยทำได้แน่นอน เพราะว่าเด็กห้องคุณครูยาเนี่ยเก่งอยู่แล้ว แล้วเป็นเด็กดีด้วยใช่ไหมคะ ค่ะในเรื่องที่4นะคะ เป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัวนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ เด็กๆสามารถที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลทำความสะอาดบ้านหรือว่าทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นการรดน้ำต้นไม้ การพับผ้า การกรอกน้ำหรือว่าอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงน้องก็ได้นะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ปลื้มใจและดีใจด้วยนะคะ ที่มีลูกที่เป็นเด็กดีช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ ค่ะเรื่องสุดท้ายนะคะจะขอพูดถึงเรื่องสิ่งจำเป็นในครอบครัวนะคะซึ่งสิ่งจำเป็นเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของปัจจัย4นะคะซึ่งมีความจำเป็นกับชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนนะคะปัจจัย4เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 ที่อยู่อาศัย 2 อาหาร 3 เครื่องนุ่งห่ม 4 ยารักษาโรคซึ่ง4อย่างเนี่ยเราเรียกว่าปัจจัย4นะคะเด็กๆและสิ่งสุดท้ายที่จะต้องมีและขาดไม่ได้เลยในครอบครัวทุกๆครอบครัวนั่นก็คือความรักนะคะถ้าครอบครัวของเรานะคะมีความรักให้แก่กันครอบครัวของเราก็จะมีแต่ความสุขและความอบอุ่นนะคะ ค่ะคลิปของครูยาก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆดูคลิปเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมทำใบงานให้เสร็จให้เรียบร้อยด้วยนะคะ วันนี้ครูยาขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ